เจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันให้โชคสามงวดติดคอหวยไม่พลาดเลขหางประทัด ชาวบ้านพบต้นตะเคียนขนาดใหญ่โผล่ริมตลิ่งหน้าวัดจำนวนสองต้นสร้างความฮือฮาให้ผู้ที่พบเห็น โดยที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทราบมาก่อนนายธัญพรทองแท้กรรมการวัดและสมาชิกสภาเทศบาลวิเศษชัยชาญได้เล่าให้ฟังว่าแม่ตะเคียนที่ยืนต้นอยู่บริเวณหน้าวัดได้ไปเข้าฝันชาวบ้านและพระลูกวัดบอกใบ้ให้โชคถูกเลขเด็ดติดต่อกันมาสามงวดและเมื่อสองวันที่ผ่านมาน้ำได้ลดลงและมีชาวบ้านพบเห็นไม้ตะเคียนโผล่อยู่ที่ริมตลิ่งจำนวนสองต้น ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าบริเวณนี้มีไม้ตะเคียน ทางกรรมการวัดจึงได้ว่าจ้างรถแบ็คโฮมาทำการขุดเปิดหน้าดิน พบไม้ตะเคียนขนาดความยาว สิบสอง เมตรและ เก้า เมตร ซึ่งในช่วงนี้ชาวบ้านที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะมาส่องเลขเด็ดหางประทัด